เทปเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับเกม ABA กันอีกแล้วนะครับผมและใช่ฮะ ตอนนี้เกมมันอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชี่ยอัปเดตอย่างเร็ว ทีมงานชุดใหม่แบบของจริงอะ <laughs> คืออัปเดตเร็วจริงอะอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะมาสรุปอัปเดตแล้วก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอสรุปอัปเดตก่อนแล้วกันนะฮะอย่างแรกเลยก็คือตัวละครใหม่นะครับตัวละครใหม่ในอัปเดตนี้เนี่ยเพิ่มมาถึง สี่ ตัวเลยนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นจินเบนะครับ ตัวที่ สอง อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นเกโทนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะฮะ kokushibo นะครับ อ่านถูกว่าก็ไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้นะ แต่เท่นะครับตัวนี้ ส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ก็คือไอตัวละครตัวเนี้ยเราสามารถมาคุยเพื่อรับ quest ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะรับ quest เนี่ยก็คือมากดตรงนี้นะฮะ มันก็จะให้ quest มา ซึ่งวิธีการดู quest ที่เราได้เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มุมขวาจอผมเลยนะครับ ซึ่งถ้าทำ quest เสร็จมันต้องไปส่ง quest หรือเปล่าผมผมไม่รู้นะตรงนี้ยังไม่ได้ลองทำอ่ะนะ อันนี้ก็ต้องไปลองทำกันดูก่อนนะครับ แต่เอาง่ายๆถ้าเราทำ quest เสร็จมันก็จะได้เป็นเอ่อของหวานมานะครับเป็นลูกอมอ่ะ ซึ่งลูกอมสามารถเอามาแลก skin ได้นะฮะ วิธีแรกก็ให้มาแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมกดคุยกับเขานะฮะแล้วก็แลกนะเนี่ยอย่างผมแลก skin ได้เป็น what the fuck ว้าวแลก skin ทองได้ด้วยว่ะเฮ้ยสุดยอด <laughs> เฮ้ยได้จริงเหรอเฮียว้ายไอ้เหี้ยแม่งได้ไอ้เหี้ยแม่ง skin ทองอ่ะเอาเป็นว่าไอ้ไอ้อ๋อโอเคไอ้ตรง candy เนี่ยสามารถแลก skin ได้นะฮะแลกได้ยัน skin ทองเลยว่ะไอ้ยี่ห้านี่น่าจะเป็นแบบพวก skin ปกติป่ะผมจำไม่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าไอ้ร้อยลูกอมนี่น่าจะเป็นพวก skin แบบระดับ legend มั้งผมผมไม่รู้นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ลองแลกดูนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก buff nerf นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าตัวละครมันจะโดน nerf มาประมาณ สามสิบ ตัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ถึง สามสิบ นะครับ คือตัวที่โดน nerf หลักๆมาเนี่ยก็จะมีมินาโตะนะครับมินาโตะเนี่ยที่โดน nerf มาจะเป็นอันนี้เปล่าวะไอ้ skill สองที่ปาคุไนเนี่ยปาออกไปช้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับพัทละโดน nerf นะครับ อันนี้โดน nerf คาถาบอลไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนบอลไฟเนี่ยมันจะโดน knockback นะครับผม ปรับไม้กูสแปมหนักกว่าเดิมอ่ะสุดยอดซันจินะครับ หลักๆเลยคือเพิ่มอันนี้มานะฮะแกปโปสามารถแกปโปได้เหมือนกับพี่เสกนะครับ แล้วก็ skill โซบักคิเนี่ยจะไม่สามารถโดนเคาน์เตอร์ได้นะครับ แต่จะปรับให้เราเนี่ยไม่สามารถต่อ combo ได้นะครับ รวมถึงไอ้ skill warp เตะในร่างโหมดเนี่ยก็โดน nerf damage มาเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาที่โดน nerf นะฮะจะเป็นใครไม่ได้เลยครับผมโจทันโล <laughs> ไอ้ <laughs> มึงมึงบอกจะ nerf สามสิบ one shot combo มึง nerf โจทันโลเพื่อนสุดยอดอ่าโจทันโลที่โดน nerf มาเนี่ยหลักๆเลยคือโอล่ามันโดน nerf ให้ช้าลงนะ <laughs> คือแต่ก่อนมันก็ต่อยช้าอยู่แล้ว มันจะจะ nerf ให้ต่อยช้าขึ้นอีกสุดยอดว่ะเลยน้อง แล้วก็ stand defense เนี่ยโดน nerf มาให้ต่อ combo ไม่ได้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือโจสุเกะโดน nerf เหมือนกัน <laughs> โจสุเกะเหมือนจะโดน nerf หลักๆเลยก็คือไอ้ท่ายิงยิงไอ้กระสุนออกไปนะครับ มันทำให้ยิงกระสุนเนี่ย knockback นะครับผมถ้าเกิดว่ายิงใกล้ๆ ง่ายๆคือคุณต่อ combo ด้วยกระสุนไม่ได้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่โดน nerf มาก็จะเป็นสุคุนะนะฮะสุคุนะที่โดนหนักๆเนี่ยจะเป็นร่างโหมดนะครับสุคุนะโดน nerf ไอ้ skill สองของซึคุนะที่เป็นใช้แบบช้างเนี่ยจะโดน nerf ให้เราติด end lag นะครับถ้าเกิดใช้ช้างนะฮะแล้วก็ร่างโหมดเนี่ยจะโดน nerf ในทางด้านของ skill กอดนะครับไอ้ skill สามอ่ะถ้าเราวิ่งไปกอดเขาเราจะต่อ combo ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็จะปรับให้ Black Flash ซึคุนะเอ่อเพิ่มเกรดเหมือนกับโกโจนะครับหลักๆที่เห็นก็มีประมาณนี้นะไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปทำสรุปแล้วกันนะครับถ้ามันเยอะจริงเนาะส่วนอัปเดตต่อมาก็จะเป็นทางด้านของด่านนะฮะด่านเนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ประมาณสี่ด่านเลยมั้งเนี่ยด่านแรกก็จะเป็นของจูจูสึนะครับผมเป็นด่านโรงเรียนอะแล้วก็จะมีด่านของจินเบนะครับเป็นด่านมนุษย์เงือกด่านด่านอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นของดราก้อนบอลมั้งอ่ะด่านใหม่ก็มีทั้งหมดสามด่านนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่อะเนาะโอเคต่อมาจะเป็นรีวิวตัวละครนะฮะเดี๋ยวตัวละครเนี่ยผมจะไล่รีวิวไปทีละตัวเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดผมรีวิว skill พลาดเนี่ยก็สามารถเม้นบอกได้นะครับเพราะว่าผมพยายามหา skill ของมันเท่าที่จะหาได้แล้วนะฮะคือ dev มันไม่ได้เขียนบอกนะว่า skill อะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับเออมันให้เรามาหาเองเนาะมาตัวแรกจะเป็นจินเบนะครับผม เอ็ม วัน ของจินเบนี่เหมือนกับตัวทั่วไปนะครับ แล้วก็โมเดลของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าทางการยืนก็จะยืนแบบนี้นะครับบล็อกก็จะบล็อกแบบนี้นะครับอ่ะต่อมาจะเป็น skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill นี้จะเป็นการชาร์จแล้วก็ต่อยอะไรออกไปไม่รู้นะครับผม damage สามสิบ damage เลยนะครับแรงมากแล้วก็ระยะค่อนข้างไกลนะฮะระยะประมาณนี้เลยประมาณสี่บล็อกนะครับโดน skill ที่หนึ่งเนี่ยสามารถบังคับใช้ได้นะครับก็คือกดหนึ่งแล้วกด เอ็ม วัน มันจะต่อยทันทีเลยนะครับแต่ว่า damage เนี่ยจะเบาลงเนาะแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยบล็อกได้นะครับต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองจะเป็นการต่อยระยะประชิดนะครับต่อยอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดว่ามันต่อยโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage สิบห้า damage นะครับเป็นท่าที่ต่อ combo ได้นะครับท่านี้แล้วก็ skill สองเนี่ยการแตกนะครับการแตกต่อยต่อได้เนาะต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็นการใช้กระสุนน้ำนะฮะเป็นการยิงกระสุนน้ำไปสามนัดนะฮะ ซึ่งไอกระสุนน้ำเนี่ยมัน damage แรงตามระยะนะครับสมมติว่าเราอยู่ไกลมากๆเนี่ยมันก็จะ damage hit ละ สิบสามจุดเจ็ด damage นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะ damage hit ละห้า damage นะครับแล้วก็ท่าสามเนี่ยต่อ combo ไม่ได้นะครับคือมัน end lag น้อยมากนะเห็นปะแป๊บเดียวหายเลยนะครับ end lag คือก็ไม่เข้าใจ dev เหมือนกันนะถ้าจะทำให้ต่อ combo ไม่ได้ก็ควรจะ knockback นะเพื่อนรักท่าสามบล็อกได้นะฮะต่อมาจะเป็น skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่เนี่ยใช้ได้สองแบบนะครับแบบแรกคือการกดสี่เฉยๆนะ การกดสี่เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการกอดคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยต่อยต่อ combo ได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เรากอดเสร็จเนี่ยมันก็จะให้ buff ฮาคิมานะครับซึ่ง buff ฮาคิเนี่ยมันจะไป buff damage ของเราทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วัน นะฮะเนี่ยจาก เอ็ม วัน สี่จุดห้า กลายเป็น หกจุดห้า เลยนะครับโคตรแรงไอ้เหี้ยแล้วก็พวก skill เนี่ยก็โดน buff เหมือนกันนะฮะอย่าง skill หนึ่งเนี่ยจาก damage สามสิบ ก็จะเป็น สามสิบหก นะครับ skill สามจาก damage สิบสาม ก็จะเป็น สิบหกจุดห้า เลยนะครับไอ้เหี้ยอย่างแรงต่อมา skill ที่สี่แบบที่สองนะครับวิธีการใช้งาน skill ที่สี่แบบที่สองเนี่ยคือให้เราทำ damage ก่อนแล้วค่อยกด skill สี่ตามนะครับอย่างเช่นผม เอ็ม วัน แล้วก็กด skill สี่ตามนะครับ มันจะเปลี่ยนจากการกอดเฉยๆเป็นการกอดต่อย knockback ออกไปแทนนะฮะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากแบบแรกนะ แค่ว่ามันต่อ combo ไม่ได้เฉยๆนะครับ เนี่ยมันต่อย knockback ออกไปนะฮะ ต่อ combo ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอ้พวก buff damage ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค skill ร่างแรกของจินเบก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น Awake นะครับ Awake ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแอนิเมชัน damage เอ็ม วัน ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่เพิ่มขึ้นนะ มึงจะเคลือบฮาคิทำไมเนี่ยเฮ้ย แล้วก็ไอ้พวกแอนิเมชันบล็อกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนร่างแรกเลย ส่วน skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการต่อยออกไปข้างหน้านะฮะ ถ้าเกิดว่ามันต่อยโดนคนมันก็จะทำให้ติด stun แล้วค่อย knockback ออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะครับ damage สามสิบห้านะครับ การ์ดแตกนะท่านี้ แต่ว่าเป็นการ์ดแตกแบบ knockback นะครับผม ต่อมา skill ที่สองนะครับ skill นี้ใช้ได้สองแบบนะ แบบแรกคือการกดสองเฉยๆนะครับ การกดสองเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการผ่าออกไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่าโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage ยี่สิบ damage นะครับ ต่อ combo ได้นะท่านี้ ส่วนวิธีการใช้ skill สองแบบที่สองนะครับ คือเราต้องทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยอยู่กลางอากาศนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเขาอยู่กลางอากาศแล้วกดสอง มันจะเป็นการ down slam แทนนะฮะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากผ่าเฉยเป็นผ่า down slam แทนนะครับ แต่ว่า damage เท่าเดิมนะครับ แล้วก็บล็อกได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยใช้ได้สองแบบนะครับ แบบแรกคือการกดสามเฉยๆนะ การกดสามเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อเอ่อดึงน้ำออกมาใส่หัวคู่ต่อสู้อะครับ ถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้มันก็จะทำ damage สามสิบห้า damage นะครับ แล้วก็ knockback คู่ต่อสู้ออกไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าสามแบบแรกเนี่ยการ์ดแตกนะครับ นี่ แต่ว่าการ์ดแตกไม่ knockback นะครับผม ต่อมาจะเป็น skill สามแบบที่สองนะครับ วิธีการใช้งาน skill สามแบบที่สองเนี่ยคือให้เรากด เอ็ม วัน แล้วก็กด skill สามนะครับ มันจะเปลี่ยนจากการโยนน้ำเป็นการปล่อยน้ำแทนนะครับ แบบนี้ แต่ว่า knockback เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไอ้ท่าสามแบบปล่อยน้ำเนี่ยมันบล็อกได้นะครับ นี่บล็อกได้นะบล็อกไม่แตกนะ ต่อมา skill ที่สี่นะครับ skill สุดท้าย skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นการจับคู่ต่อสู้แล้วก็เหวี่ยงทุ่มลงอย่างนี้นะฮะ damage ยี่สิบห้า ต่อ combo ได้นะครับ แต่ว่าบล็อกได้เนาะ อ่ะ skill ทั้งหมดของจินเบก็มีประมาณนี้นะฮะ ต่อมาจะเป็นตัวละครเอ่อจากเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตัวละครตัวนี้ เอ็ม วัน เหมือนกับตัวทั่วไปเลยนะครับ damage สี่จุดหนึ่ง เนาะแอนิเมชันบล็อกก็เหมือนกับตัวทั่วไปนะครับ ส่วน skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเตะคู่ต่อสู้ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต่อยต่อ combo ได้นะครับ ท่านี้ทำ damage สิบห้า damage นะครับบล็อกได้เนาะ skill ที่สองนะครับ skill นี้ใช้ได้สองแบบนะ แบบแรกคือการกดสองเฉยๆนะครับ การกดสองเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการต่อยรัวๆ แล้วก็จะต่อยคู่ต่อสู้ knockback ออกไปที่สุดท้ายนะครับ แบบนี้เนาะท่านี้บล็อกได้นะครับต่อมาแบบที่สองนะครับแบบที่สองเนี่ยเราต้องต่อยคู่ต่อสู้ down slam ก่อนนะครับ ต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า down slam แล้วกดสองตามนะครับ มันจะเปลี่ยนจากต่อย knockback เป็นต่อยต่อ combo ได้แทนนะครับ เนี่ย แล้วก็ต่อยต่อ combo ได้นะครับประมาณนี้นะท่าสองบล็อกได้เหมือนกันนะท่าสองแบบต่อยต่อ combo ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็นการใช้น่าจะเป็นศอกเออต่อยคู่ต่อสู้ไปข้างหน้านะฮะถ้าเกิดโดนคู่ต่อสู้ก็จะทำ damage สิบห้า damage นะครับแล้วก็ knockback ออกไปเนาะท่านี้การ์ดแตกนะครับการ์ดแตกไม่ knockback เนาะเป็นการ์ดแตกที่ไม่ knockback นะครับถ้าโดนการ์ดแตกก็ต่อยต่อ combo ได้นะต่อมาจะเป็น skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่จะเป็นการสลับร่างนะฮะคือจากร่างคนเป็นร่างปีศาจนะครับเนี่ย ซึ่งไอ้สลับร่างเนี่ย skill มันไม่ติด cooldown นะครับเนี่ยผมใช้ skill ไปปุ๊บ skill ติด cooldown แต่ผมจะกดสลับร่างมา skill ของอีกร่างหนึ่งมันก็จะไม่มี cooldown นะครับส่วน skill ในร่างปีศาจนะครับ skill ที่หนึ่งใช้ได้สองแบบนะครับแบบแรกคือการกดหนึ่งเฉยๆนะฮะ การกดหนึ่งเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการทุบพื้นออกไปแบบนี้นะครับผม damage สิบห้านะครับการ์ดแตกนะฮะโคตรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย โอ้เป็นการ์ดแตกที่โกงมากเลยนะท่านี้มันเร็วมากอะดูดิมันโคตรเร็วเลยนะครับแถม hitbox โคตรใหญ่ด้วยนะฮะวิ่งไปต่อยต่อ combo ได้อีกปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ยส่วน skill หนึ่งแบบที่สองนะครับวิธีการใช้งานคือให้เรากดกระโดดแล้วก็กด skill หนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนจากการทุบพื้นเป็นการพ่นไฟไปข้างหน้าแทนนะฮะ ถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage สิบเก้า damage นะครับ knockback เนาะแล้วก็ท่าหนึ่งแบบที่สองเนี่ยบล็อกได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองจะเป็นการใช้กรงเล็บข่วนคู่ต่อสู้ไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ damage สิบเจ็ดนะครับท่านี้บล็อกแตกนะเป็นบล็อกแตกที่ต่อยต่อ combo ได้นะครับต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็น skill บินนะครับบินแบบนี้ ซึ่งถ้าบิน damage สิบเก้าเลยนะครับแรงยังไวเฮีย damage สิบเก้าต่อ combo ได้นะครับนี่ต่อยต่อ combo ได้นะฮะแล้วก็บินโคตรเร็วเลยนะครับแถมบินไกลด้วยนะท่านี้ ดูดิมันบินไกลมากๆเลยเนี่ยมันถึงตรงนู้นป่าวะ อ่ะระยะมันประมาณนี้นะครับคือมันบินเร็วอ่ะมันบินไกลมากเลยอ่ะเป็นบินที่โกงมากเลยเนี่ย damage เขาไม่ได้เบาๆเลยนะครับสิบเก้า damage เนี่ยเฮ้ยแถมบินโดนปุ๊บสลับร่างไปอีกร่างหนึ่งโอ้ one shot combo ไอ้น้องโหดจัดไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วก็บินมันบล็อกได้นะครับแต่ว่า end lag ไม่มีนะฮะโอเคส่วนไม่ได้นะครับต่อมาจะเป็น awake นะครับ อืม awake ก็จะเป็นเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะในร่าง awake เนี่ยเอ่อ เอ็ม วัน กับบล็อกเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเนาะส่วน skill นะครับ skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งจะเป็นการโยนหอกไปข้างหน้านะฮะถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage สิบห้า damage นะครับ เดี๋ยวนะเอาใหม่ นี่ไอ้สิบแปด damage นะครับ down slam แล้วก็การ์ดแตกนะฮะแถม skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราโยนไปแล้วมันก็จะทิ้งวงสีเหลืองไว้ด้วยนะฮะนี่ แล้วก็ถ้าเกิดคนเดินมาเหยียบเนี่ยมันก็จะทำ damage hit ละ สองจุดห้า นะครับต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองจะเป็นการพุ่งเข้าไปอัดหน้าคู่ต่อสู้นะครับมันเหมือนการบินแต่ไม่ใช่นะมันมันก็บินนั่นแหละแต่มันบินเร็วมากนะครับถ้าเกิดไม่ตั้งตัวโดนท่านี้เข้าไปเนี่ยก็ตายเลยนะครับบอกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นท่าเปิด combo ที่โกงมากเลยเนี่ยเนี่ยพุ่งไปปุ๊บต่อยต่อได้เลยนะครับโกงไอ้ท่าสองแต่ว่าบล็อกได้นะครับแล้วก็ damage สิบเจ็ดนะฮะท่านี้ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็นการระเบิดตัว เอ โอ อี นะฮะ damage สามสิบนะครับกาดแตก <laughs> แล้วระยะดูดูระยะ ระยะนี้ถึงวะดูดิระระยะโคตรไกลไอ้เหี้ยแล้วกัดแตกต่อ combo ได้ปัญญาอ่อนมาเนี่ยเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยโหมดอย่างโกงไอ้ตัวเชี่ยนี่เนี่ยอ่ะต่อมานะครับ skill ที่สี่ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่สี่จะเป็นการเอ่อเสกแสงใส่คู่ต่อสู้นะครับผมผมไม่รู้คืออะไร ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าระยะมันยังไงนะครับแต่เท่าที่ดูน่าจะเป็นเอ่อเสกผ่านคนที่อยู่ข้างหน้าเรานะเนี่ยใครอยู่ข้างหน้าเราก็โดนหมดนะครับ เออโอ้โห ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไกลยังวะตรงนู้นถึงวะน่ะโอ้ไม่ถึงนึกว่าจะถึงถึงนี่อุบาทจัดเลยเนี่ยโอ้โหระยะเหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโหมดโกงจังวะมันเสกแบบ เอ โอ อี ด้วยนะครับเนี่ยโดนหมดเลยนะคนที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ damage ยี่สิบห้ากาดแตกนะครับอืมดูเรื่องไอ้เหี้ยปุ๊บกาดแตกตั้งแต่ฮิตแรกเลยนะครับอ๋อแล้วก็ร่างโหมดเนี่ยทุก skill ต่อ combo ได้หมดเลยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวเชี่ยนี่อย่างโกงเลยเนี่ยเอาจริงๆร่างแรกก็โกงนะครับร่างโหมดโคตรโกงปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ย <laughs> ต่อมาจะเป็นเกโทนะครับเอาโอเคเกโทนะฮะ เอ็ม วัน เหมือนกับตัวทั่วไปนะครับส่วนแอนิเมชันบล็อกกับท่าวิ่งเนี่ยก็เหมือนกับตัวทั่วไปนะครับส่วน skill นะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการยิงอะไรไม่รู้ไปข้างหน้านะฮะ damage hit ละ สองจุดห้า นะครับทำ damage กี่ hit ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยจะ knockback คู่ต่อสู้นะครับอันนี้จริงๆตอนแรกไม่โดน knockback นะน่าจะเพิ่งโดน nerf มานะครับไม่รู้อะแต่ว่าท่าหนึ่งเหมือนบล็อกได้นะครับต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยใช้ได้สามแบบนะครับแบบแรกคือการกดสองเฉยๆเลยนะครับการกดสองเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการต่อยต่อยแล้วก็เตะ knockback ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ damage ยี่สิบนะครับผมแล้วก็เป็นท่าที่การ์ดแตกนะครับที่สุดท้ายนี่การ์ดแตกต่อ combo ได้นะครับส่วนวิธีการใช้งานแบบที่สองนะฮะแบบที่สองคือให้เรากด เอ็ม วัน ตอนที่เมาส์มันซูมออกนะฮะเนี่ยกด เอ็ม วัน ปุ๊บมันจะเป็นการต่อยติดคล้ายๆ back flash อะเนี่ย เอ็ม วัน ปุ๊บอย่างนี้นะฮะซึ่ง damage เนี่ยเท่าเดิมนะครับแต่ว่ามันจะต่อ combo ได้นะครับนี่แล้วก็มันการ์ดแตกเหมือนกับ skill ที่หนึ่งเลยนะครับเอ้ยเหมือนกับแบบที่หนึ่งเลยนะฮะ damage การ์ดแตกก็เท่ากันนะครับโอเคต่อมาจะเป็นวิธีการใช้งานแบบที่สามนะครับวิธีการใช้งานแบบที่สามคือให้เรากดกระโดดนะครับกดกระโดดแล้วก็กด skill สองนะฮะ กระโดด skill สองแบบนี้ มันจะเป็นการเสกเอ่อหนอนออกไปใส่คู่ต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดใช้โดนมันก็จะ down slam ยี่สิบ damage นะครับ skill สองแบบที่สามเนี่ยมันบล็อกได้นะครับ โดนแล้วบล็อกได้นะท่านี้ ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยใช้ได้สองแบบนะครับ แบบแรกคือการกดสามแล้วก็กดสามอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรากดสามทันทีเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติด down slam นะฮะ แล้วก็จะทำ damage ตามที่เราชาร์จนะครับ คือ damage เนี่ยถ้าเกิดเราชาร์จไอ้สีทองทองข้างล่างเยอะแค่ไหนเนี่ย damage มันก็จะแรงตามที่เราชาร์จไปนะฮะ แรงสุดก็จะประมาณ อ่าประมาณ ยี่สิบห้า damage นะครับ skill สามแบบแรกเนี่ยมันบล็อกได้นะครับ ถ้าเกิดเรากดสามแล้วกดทันทีเลยอ่ะมันจะบล็อกได้นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จไว้ประมาณครึ่งหลอดขึ้นไปเนี่ยมันจะบล็อกแตกแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่สามแบบที่สองนะครับ skill ที่สามแบบที่สองเนี่ยคือให้เรากด skill สามแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละฮะ ไม่ต้องไปกดสามอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ยมันจะใช้ให้เราเองเลยนะครับ damage แรงสุดก็ยี่สิบห้านะครับ แต่ว่ามันจะ เอ โอ อี กว้างมากนะครับ เนี่ยดูนะ สี่ตัวโดนหมดเลยนะครับ ไอ้ เอ โอ อี อย่างกว้างกาดแตกด้วยนะครับ เป็น เอ โอ อี กาดแตก แต่ไม่ได้ล็อกเป้าขนาดนั้นนะ คือมันจะล็อกแค่ตอนที่ลงมานะครับ ถ้าคู่ต่อสู้วิ่งหนีไปทันเนี่ยก็ก็วิ่งหนีทันนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ต่อมา skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่เนี่ยจะเป็น skill หลุด combo นะครับ เนี่ยกดหลุดหันได้นะครับ แล้วก็มี A-frame ด้วยนะฮะตอนที่เราออกมาแล้วนะครับ รวมถึงมันขยับได้ด้วยนะฮะตอนที่อยู่ใน A-frame นี่ แต่ว่า A-frame เนี่ยมันรับได้ถึงขีดจำกัดอยู่นะฮะ ถ้าเกิดไอหลอดข้างล่างหมดเนี่ย A-frame เราก็จะหายไปเลยนะครับ โอเค skill สี่ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นท่าที่เอาไว้ใช้หลุดแล้วก็เอาไว้รับ damage เฉยๆนะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดนะครับ โหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งโหมดเนี่ย เอ็ม วัน เหมือนเดิมเลยนะครับ เอ็ม วัน กับ Animation Box ก็เหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่ามันจะมี เอ็ม ทู มานะฮะ ซึ่ง เอ็ม ทู ถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ย มันจะเป็นการสวิตช์ skill หนึ่งนะครับ เห็นปะมันจะสลับ skill หนึ่งไปมาได้นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ ส่วน skill นะฮะ skill ที่หนึ่งแบบไม่สลับนะครับ skill ที่หนึ่งแบบไม่สลับเนี่ย มันจะเป็นการยิงกระสุนเหมือนกับร่างแรกเลยนะฮะ แต่แค่ว่ามันจะต่อ combo ได้นะครับ แล้วก็ตอนยิงอยู่เนี่ยเราวิ่งได้นะครับ เออ แล้วต่อยต่อ combo ได้นะครับ บล็อกได้นะฮะ skill ที่หนึ่งแบบไม่สลับนะครับ ต่อมา skill ที่หนึ่งแบบสลับนะครับ skill ที่หนึ่งแบบสลับเนี่ยมันจะเป็นการเสกไอตัวตุ๋ยออกมานะครับ ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรอะ่ะ ก็คือเหมือนกับร่างแรกอะ่ะเสกออกมา down slam คู่ต่อสู้สาม hit นะครับ hit ละ สิบห้า damage นะครับสามฮิตเนาะ ไอ skill หนึ่งแบบสลับเนี่ยบล็อกได้เหมือนกันนะฮะ ต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเสกหมัดใส่คู่ต่อสู้อย่างนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage สามสิบ damage นะครับแล้วก็ต่อย down slam ให้เราต่อยต่อ combo ได้ด้วยนะ เชี่ยท่านี้โกงนะมันเป็นล็อกเป้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแถมมันกาดแตกด้วยนะฮะเนี่ยถ้าเกิดโดนกาดแตกคุณก็โดนต่อ combo ได้อยู่ดีนะครับ เออท่าสองอย่างโกงเลยเชี่ยต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็น <laughs> skill ที่สามจะเป็นการเสกมังกรออกมานะครับแต่ว่ามังกรผมมัน bug นะครับจริงๆถ้าเกิดว่าเรากดเสกมาเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปชนคู่ต่อสู้นะครับซึ่งคนที่โดนชนเนี่ยมันก็จะโดนทำ damage แบบ knockback นะฮะ damage เท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อมา skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่จะเป็น skill parry นะฮะก็คือเคาน์เตอร์นะครับ นี่กดแล้วก็จะเคาน์เตอร์อย่างนี้นะฮะเป็นเคาน์เตอร์ เอ โอ อี นะครับเจ๋งนะแต่ว่ามัน knockback นะครับแล้วก็ damage hit ละสองอู้แรงอยู่นะ damage น่าจะประมาณสี่สิบกว่าได้เลยนั่นน่ะ skill สี่น่าจะ bypass guard นะครับถ้าเราเคาน์เตอร์โดน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะโหมดเกโทเนี่ยมันจะมีหลอดอยู่ทางซ้ายมือเราด้วยนะครับผมเพิ่งนึกได้เพราะว่าแม่งไม่ขึ้นมาเอาเป็นว่าไอไอเกจสีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บเต็มแล้วมันจะสามารถกดตัว G อีกรอบหนึ่งได้นะครับซึ่งวิธีการเก็บเกจก็เหมือนกับตัวทั่วไปเลยฮะก็คือทำ damage ไปเรื่อยนะครับ เนี่ยกด damage ทำอะไรไปเรื่อยนะฮะเออผมลองทำไปมันมันจะได้ปะวะไม่น่าได้นะของผม bug ไปแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเก็บเกจครบเนี่ยมาเราจะสามารถกดตัว G ได้อีกรอบนะครับแล้วถ้ากดกดไปเนี่ยมันจะโยนอะไรไม่รู้ออกไปนะครับซึ่งพอโยนเสร็จปุ๊บโหมดของเราก็จะหายไปทันทีเลยนะครับหายไปแบบเปิดโหมดไม่ได้อีกเลยนะครับไม่รู้ว่ามัน bug หรืออะไรนะก็นั่นแหละเดี๋ยวผมพยายามหาคลิปมาขึ้นให้ดูนะฮะไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับแต่ก็นั่นแหละตัวของเกโทก็มีประมาณนี้นะครับโอเคตัวต่อมาจะเป็นคุโบชิโบนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวละครตัวนี้ เอ็ม วัน เหมือนกับตัวทั่วไปเลยนะครับแล้วก็แอนิเมชันบล็อกกับแอนิเมชันต่างๆก็เหมือนกับตัวทั่วไปเลยนะฮะส่วน skill นะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับใช้ได้สองแบบนะแบบแรกคือการกดหนึ่งเฉยๆเลยนะครับ การกดหนึ่งเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการปาดดาบไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำ damage hit ละ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติด stun ด้วยนะครับซึ่งเราต่อยต่อ combo ได้นะฮะท่านี้ แต่ว่าท่าหนึ่งเนี่ยบล็อกได้นะครับต่อมาจะเป็นวิธีการใช้งาน skill ที่หนึ่งแบบที่สองนะครับวิธีการใช้งาน skill ที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ยคือเราต้องกดคลิกขวาให้ตรงจังหวะที่ดวงจันทร์มันหมุนกลับนะครับ คุณเห็นดวงจันทร์หมุนกลับปะตะเกีย เนี่ยตรงข้างๆจอเรานะครับถ้าเกิดเรากดคลิกขวาตรงจังหวะเนี่ยดวงจันทร์มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแทนนะครับ เนี่ย ดวงจันทร์มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันโจมตีด้วยนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะเปลี่ยนแอนิเมชันโจมตีนะฮะก็คือมันจะมีอีกฮิตหนึ่งอะถ้าเกิดเราใช้คลิกขวาเสร็จเอ้ยถ้าเกิดเราใช้คลิกขวาติดนะครับแล้วก็ไอ้ skill หนึ่งแบบคลิกขวาเนี่ยหลังจากเราใช้เสร็จแล้วมันก็จะให้ buff damage เรามาด้วยนะครับ เห็นปะมันจะมี buff damage มาที่ดาบเรานะฮะซึ่งจะ buff damage จาก สี่จุดหนึ่ง เป็น สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด แทนนะครับอ๋อ skill หนึ่งแบบที่สองเนี่ยบล็อกได้เหมือนเดิมนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองใช้ได้สองแบบเหมือนเดิมเลยนะฮะแบบแรกคือการกดสองเฉยๆนะครับ การกดสองเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการหมุนปาดอย่างนี้นะฮะทำ damage hit ละห้านะครับสอง hit สิบ damage นะครับ skill หนึ่งแบบที่สอง skill สองแบบที่หนึ่งเนี่ยมันบล็อกได้นะครับไอแบบแรกเนี่ย เนี่ยบล็อกได้นะครับ ต่อมา skill ที่สองแบบที่สองนะครับ skill ที่สองแบบที่สองวิธีการใช้งานก็เหมือนกับ skill หนึ่งเลยนะฮะคือเรากดคลิกขวาให้มันตรงจังหวะไอตอนที่ดวงจันทร์มันหมุนกลับนะครับแต่ว่าไอ skill สองเนี่ยมันจะแตกต่างตรงที่มันกดได้สองครั้งนะครับเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยมันมีสองครั้งนะครับเห็นปะคือมันโจมตีสองฮิตอะเนาะมันก็เลยกดได้สองครั้งนะครับอันนี้จะเป็นการกดติดครั้งแรกนะครับ นี่อันนี้คือกดติดครั้งแรกนะมันจะทำ damage สิบห้า damage นะครับแล้วก็จะให้ buff damage เรามาเหมือนเดิมเลยนะฮะ ต่อมาจะเป็นการกดฮิตที่สองนะครับ นี่กดฮิตที่สองมันจะทำ damage เหมือนเดิมเลยนะฮะก็ไม่ใช่ดิมันจะทำแอนิเมชันเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่า damage เนี่ยจะแรงขึ้นนะฮะจาก สิบห้า damage เป็น ยี่สิบห้า damage แทนนะครับ skill สองเนี่ยถ้าเรากดติดไอ้ไอ้สองอันอย่างเงี้ยพร้อมกันเนี่ยมันจะทำ damage แค่ฮิตแรกเท่านั้นนะฮะ เอ้ยกดสองอันพร้อมกันเนี่ยมันจะทำ damage แค่อันแรกเท่านั้นนะเพราะว่ามัน knockback เนาะไม่โดนอันที่สองนะครับแล้วก็ไอ้ skill สองแบบกดติดเนี่ยมันกาดแตกนะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามใช้ได้สองแบบเหมือนเดิมเลยนะฮะแบบแรกคือการกดสามเฉยๆนะครับ การกดสามเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการใช้ปานไปกับพื้นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดโดนคู่ต่อสู้มันก็จะทำ damage เจ็ด damage นะครับแล้วก็จะ knockback คู่ต่อสู้ออกไปนะครับถ้าสามแบบแรกเนี่ยบล็อกได้นะครับต่อมาจะเป็นแบบที่สองนะครับแบบที่สองก็เหมือนเดิมเลยนะครับคือเรากดคลิกขวาตรงจังหวะตอนที่ดวงจันทร์มันหมุนกลับนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ากดตรงจังหวะมันก็จะทำ damage ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนอยู่กลางอากาศ นี่จะทำ damage ประมาณนี้นะครับซึ่ง damage hit ที่สองเนี่ยก็สิบสาม damage นะครับแล้วก็จะได้ buff เอ็ม วัน มาเหมือนเดิมเลยนะครับ skill สามแบบที่สองเนี่ยบล็อกได้นะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สี่นะครับท่านี้ใช้ได้สองแบบเหมือนเดิมเลยนะฮะแบบแรกคือการกดสี่เฉยๆนะครับ การกดสี่เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการปาดดาบไปข้างหน้านะฮะแล้วก็จะทำ damage แบบ down slam ใส่คู่ต่อสู้ที่อยู่ในวง hitbox มันนะครับ skill สี่เนี่ยทำ damage เจ็ด damage นะครับแต่ว่าการแตกนะท่านี้ นี่การแตก down slam ต่อ combo ได้นะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สี่แบบที่สองนะครับวิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมเลยฮะคือกดคลิกขวาให้ตรงจังหวะตอนที่ดวงจันทร์มันหมุนกลับนะครับ นี่ถ้ากดติดมันก็จะทำแอนิเมชันโจมตีอย่างที่เห็นเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆมันกดยากนะยากกว่า Black Flash อีกนะเนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับผม damage ที่ที่สอง สิบ damage นะครับแล้วก็หลังใช้เสร็จจะได้ buff เอ็ม วัน มาเหมือนเดิมเลยนะครับต่อมาจะเป็น ultimate นะครับต่อมาจะเป็น Awake นะครับ Awake kokushibo ก็จะมีแอนิเมชันแปลงร่างอย่างนี้นะฮะและร่าง Awake เนี่ย เอ็ม วัน สี่จุดหก นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็บล็อกก็จะเป็นเหมือนกับตัวทั่วไปเลยนะฮะ พวกแอนิเมชันต่างๆเนาะ ส่วน skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการปาดดาบไปข้างหน้านะฮะ ซึ่งถ้าปาดโดนคู่ต่อสู้เนี่ย มันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback แบบตัวกระเด็นนะฮะ ซึ่งเราต่อยต่อ combo ได้นะ skill หนึ่งเนี่ยสามสิบ damage นะครับ การ์ดแตกนะท่านี้ ตอนการ์ดแตกเนี่ยก็หมุนเหมือนเดิมเลยนะครับ ต้องพุ่งไปต่อยต่อเอาเองนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับ skill นี้ใช้ได้สองรูปแบบนะ รูปแบบแรกคือการใช้ไกลๆนะครับ การใช้ไกลๆเนี่ยมันจะเป็นการปาดดาบไปข้างหน้านะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยแขนขาดนะครับ แล้วก็จะทำ damage สิบห้าดาวเอ้ยยี่สิบห้า damage นะครับ ถ้าสองเนี่ยเราพุ่งไปต่อยต่อทันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ไกลมากนะ ต่อมาจะเป็นรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สองเนี่ยคือใช้ใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ใกล้ๆเนี่ยมันจะ knockback นะครับผมท่าสองประมาณนี้นะครับท่าสองเนี่ยบล็อกได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้ใกล้ใช้ไกลก็ตามนะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็นการฟัน combo อย่างที่เห็นเลยนะฮะ damage สี่สิบ damage นะครับ แบบนี้เนาะ skill สามเนี่ยบล็อกได้นะครับ ต่อมา skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่จะเป็นการใช้ท่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยเห็น คือมันเป็นเหมือนกับการเสกอะไรไปไม่รู้อะใส่คู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งจะทำ damage hit ละสิบ damage นะครับ กี่ hit ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะประมาณ สามสี่ hit มั้ง skill สี่ล่างโหมดเนี่ยบล็อกแตกนะครับ อ่ะโอเค ตัวละครทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีหนึ่งวีหนึ่ง rank นะฮะ เดี๋ยวผมไปแยกทำคลิปให้นะครับ แล้วก็น่าจะทำจริงๆแล้ว เพราะว่าตัวละครมันหูเล่นสนุกนะไอ้เชี่ยโดยเฉพาะตัวเนี้ยน่าสนใจจัดอะกดคลิกขวาไอ้น้อง คลิกขวาติดเท่เลย ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บาย